ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องความร่วมมือกับเอกชน
ค่ะ
คือเราเนี่ยกำลังจะขับเศรษฐกิจเราขับเคลื่อนไปสู่การใช้ เอ ไอ การใช้เทคโนโลยีนะแล้วเอกชนที่มาลงทุนจำไหมวันก่อน เอ ดับเบิลยู เอส อ่ะ
อา
ได้มีการประกาศนะลงทุนในประเทศไทยนะแสนเก้าหมื่นล้านอันนี้คือภาพบรรยากาศวันก่อนนะที่นายกเศรษฐาเดินไปพูดคุยกับทางผู้บริหารครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้ต่อยอดเพิ่ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมฮะคุณสุภมาศอิสระภักดี วันนี้ได้เข้าหารือกับคณะผู้บริหารของ Amazon Web Service หรือ เอ ดับเบิลยู เอส นะฮะ ซึ่งมีคุณเอริกคอนราดกรรมการผู้จัดการสำหรับกลุ่มลูกค้าภาครัฐประจำภูมิภาคอาเซียนนะแล้วก็มีผู้บริหารอีกหลายท่านเข้าร่วมหารือครับ คือการหารือเนี่ยเป็นการไปพูดคุยความร่วมมือระหว่างกระทรวงอวกับ เอ ดับเบิลยู เอส เพื่อเอา Amazon Web Service เนี่ย ซึ่งเป็นระบบคลาวด์ที่ครอบคลุมและถูกใช้แพร่หลายที่สุดในโลก เอามาเชื่อมต่อ ระบบโครงสร้างพื้นฐานของกระทรวงอวที่มีอยู่เดิม ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ ลานตานะของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติสวทช แล้วก็แพลตฟอร์มด้านการศึกษาของกระทรวงอวไทยมูคนะ เพื่อขับเคลื่อนอว for all เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยก็ได้นำเสนอบริการต่างๆเพื่อเอามา support นะแล้วก็ตามแผนก็คือ เอ ดับเบิลยู เอส ในประเทศไทยเนี่ยปีหกแปดจะมีเม็ดเงินลงทุนเริ่มปีหกแปดนะแสนเก้าหมื่นกว่าล้านทยอยลงทุน แล้วจะใช้ประโยชน์จากตรงนั้นครับ เพื่อให้เด็กไทยนักธุรกิจไทยคนไทยได้เรียนรู้สร้างรายได้สร้างนวัตกรรมและพัฒนาธุรกิจ
อืม
ด้วยการเชื่อมโยงกับโครงสร้างพื้นฐานของอวที่มีอยู่นะแล้วก็จะมี partner เพิ่ม อย่าง NetDragon Websoft บริษัทเทคโนโลยี ชื่อดังของจีน
ค่ะ
นะก็มาจับมือกับสวทช นะจับมือกับ เอ ดับเบิลยู เอส นะแล้วก็ NetDragon Websoft เนี่ย นะก็จะสนับสนุนในการผลักดัน ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของไทยเราลานตาเอาไปต่อยอดการสร้างรายได้ ก็จะเป็นการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลของเราขึ้นมา
อืม
อันนี้ไปพูดคุยต่อยอดนะโดยผู้บริหารอววันนี้
ค่ะ
คือเฉพาะโครงสร้างของรัฐอย่างเดียวไม่พอเราจะลงทุนเราจะสร้างเองทุกอย่างช้า
อืม ค่ะ
เอกชนเขากำลังลงทุน
อา
อะไรเชื่อมกันได้เชื่อม นะแล้วมันต้องเริ่มคุยตั้งแต่วันนี้
แล้ว เอ ไอ เนี่ยมันเป็น Trend ในอนาคตแน่นอนใช่ไหม
อ่าแล้ว อย่างแรกเลยกำลังจะเปิดคอร์ส เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยกำลังจะร่วมกับอวเปิดคอร์สเรียนฟรี
อืม
คอร์ส เอ ไอ
โอ้ดี
จะมีใบประกาศให้ด้วยรับรองความสามารถของนักศึกษาไทยเอาไปสมัครงานบริษัทต่างชาติได้ แล้ว เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยเขาเชื่อมต่อกับพันธมิตร สามพัน กว่าแห่งในภาคธุรกิจเอาการวิจัยเอาการพัฒนาเอาไปใช้ได้ทันทีนักเรียนนักศึกษาก็ใช้ประโยชน์ได้ตั้งแต่ตอนเรียน
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้คือการพยายามต่อยอดไง
โอ้ อันนี้ดีเลยอะ
นะอันนี้คือกระทรวงอว.